คุณกำลังท่อสดนี่ อ่ะเร็วพี่โตเร็ว เดินดูข้าวกันเร็ว
พ่อได้ไปไหน
เราอยู่ไหนกันเนี่ย นาข้าวของใคร
ป้ามี
ของออโต้
ไม่ของโตอยู่ตรงนะ ของโตอยู่ตรงถนน
ไหนน้ำท่วมแล้วดิ
ของตรงนั้นท่วมไปแล้ว
อืม
ทำไมน้าพ่ออยู่นี่
ก็สวัสดียามเย็นครับผมชอบกันกับช่องหนองกาชาแนลวันนี้
พ่อครับ พ่อครับ น้าพ่ออยู่นี่นะ พ่อครับ
พาเดินชมต้นข้าว
พ่อครับ
ยามเย็นครับ
นะอันนี้นาพ่อนี่นาย่า
เออนาใครอ่ะ
ข้างข้างใต้ของโตเป็นนาย่าอันนี้
อืม
อันนี้นาอะไรใครอ่ะ
นาใครอ่ะ
นาแม่
นาแม่เหรอ
แล้วตรงนู้นนาใครไม่รู้
ก็เนี่ยครับหลังจากน้ำแห้งแล้วต้นข้าวก็จะประมาณนี้ครับ บางทีก็เน่าบางทีก็ เดี๋ยวมันจะมีเน่าๆให้เห็นนะเห็นต้นช่วงโคนเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นี่ครับ โคนมันเน่า ก็ พอหน้ามันยุบมันก็เป็นตามสภาพแล้วครับเพราะว่าหน้ามันแช่อยู่ประมาณเกือบเกือบเดือนเลยครับ อันนี้ก็เตรียมล้อใส่ปุ๋ยแล้วเพราะว่าน้ำลดลงมาเยอะแล้วช่วงนี้ก็ฝนมันทิ้งช่วงแล้วครับ แต่ไม่รู้มันจะลงอีกเปล่าเพราะว่า ครึมๆมาอีกแล้วเขาว่าประกาศพายุจะเข้าอีกแล้วเนี่ย เอาเร็วลูก ก็สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมก็ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ
ไม่ว่าปวดที่
นี่ก็เขากอขอบเจ็ดเก้าครับ เข้าค่อนข้างดีครับปีนี้แต่เสียที่ เจอน้ำท่วม ทำใจเลยครับ รู้สภาพว่ามัน มันทำไม่อย่างไปได้แล้วเดี๋ยวจะจะพาเดินไปดูครับที่มันท่วม เพราะมันเน่าหมดเลยตอนนี้ ช่วงน้ำท่วมก็เจอหอยกัดต้นขาดหมดพอน้ำลดแล้วก็ต้นข้าวเน่าหมดเลย ประมาณยี่สิบไร่ก็ เหลืออยู่ประมาณสิบกว่าไร่ครับตอนนี้เพราะว่าโดนน้ำท่วมไปราวๆเกือบ เจ็ดไร่ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม เนี่ย อันนี้ เห็นไหมครับ น้ำท่วมมัน จากที่ว่าเข้าขึ้นเกี่ยว เจอท่วมไปประมาณสามอาทิตย์ครับ ประมาณตีไปเดือนหนึ่งอะ เรียบร้อยเลย เนี่ยดูดูสภาพใบมันมันมันไหม้มันเน่าเลย ต้นข้าวเน่าหมดเพราะเจอหอยกัดขาดอีก เหลือแต่ต่อ ก็ต้องสู้อะครับ สู้กันต่อไป อันนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่า ถ้าเสี่ยงทำใหม่ แล้วถ้าฝนไม่ตกน้ำไม่ท่วมก็ก็ถือว่าโชคดี แต่อีกทางหนึ่งถ้าทำแล้วเจอฝน เจอน้ำท่วมเหมือนเดิม มันก็จะกลายเป็นว่าเราไปจมอยู่กับการลงทุนนาสองรอบที่ว่าไม่ได้ผลกำไรอย่างขึ้นมาเลย ไม่ได้เก็บเกี่ยวอะไรสักรอบเนี่ย มันจะบ่คุ้มครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ร่วมพูดคุยกันได้ครับผม ก็พากันมาดูว่า นาทุ่งนายามเย็น บรรยากาศค่ำๆที่นี่สระบุรีครับ มันเป็นยังไงมั่ง ขนาดสระบุรีนะครับ ยังโดนน้ำท่วมขนาดนี้แล้วทั้งอยุธยาทั้งสุพรรณทั้งอ่างทองแล้วเขาเขาจะอยู่ประมาณยังไงเขาจะเหลือไหมนะครับ เนี่ย อันนี้อันนี้นาประมาณ ประมาณสองไร่กว่า อันนี้ประมาณสี่ถึงห้าไร่อะคร่าวๆประมาณเจ็ดไร่นะครับสองอันนี้โดนน้ำท่วมไปหมดเลย เสียดายครับ เสียดายเพราะว่าน้ำได้เนื้อเห็นเห็นเลย เพราะว่ามันเป็นไร่ใหญ่
อ้าวจะเจอหอย
นาไร่นี้ ผมเคยใส่กอขอสี่เก้า
มันจะเจอหอยเชอรี่แล้ว
เอาอะไรลูก เคยใส่เข้ากอขอสี่เก้าครับ ได้ประมาณเกือบห้าร้อยเกวียนห้าร้อยถัง อ่า ได้ได้ได้จะไร่ละร้อยเกวียนเลย ค่อนข้างดีฮะ แต่ว่ามันก็เนาะแต่ละปี ตัวก็บอกว่ามันจะมันจะเจอน้ำท่วมหรือว่าจะเจอฝนแรง ก็ค่อนข้างจะโชคร้ายครับปีนี้ อันนี้อันนี้ก็หกไร่ครับ อันนี้ก็กขอเจ็ดเก้าเหมือนกัน อันนี้ก็ของผมนะอันนี้ค่อนข้างสวยเลย เข้าเสมอเลยเนี่ยแทบไม่มีหญ้าเลยฮะ ดูดูเข้าล้อพร้อมใส่ปุ๋ยแล้วฮะ แต่ว่ามันยังใส่ไม่ได้เลย ตอนนี้เข้ามันประมาณ อายุเข้าประมาณจะสองเดือนแล้วแหละ เดือนกว่าๆแล้วตอนนี้ อันนี้ก็ยังผมฉีดฉีดยาฉีดคุมเลนไปรอบนึงแล้วก็ฉีดคุมค่าไปรอบหนึ่งครับเขาก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยหญ้าไม่ค่อยมี ไม่ค่อยให้เห็นเท่าไหร่ ก็ยังต้องรอดูครับรอดูตอนมัน อายุเข้าประมาณ สองสาม เดือนบางที ต้นหญ้าตอนนี้มันยังไม่โผล่ถ้าเราใส่ปุ๋ยไปมันอาจจะโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นก็ได้อะ นี่ก็มีใบขาวให้เห็นเหมือนกันนะครับเนี่ย
นุ้ยแกะ
อะไรอย่างลูก
นุ้ย
อืม
ไม่เอาแล้วมัน
ก็สวัสดีนะครับสวัสดียามเย็นกันด้วยนะครับ ร่วมทักทายกันได้นะครับ คอมเมนต์พูดคุยไม่เกี่ยวกันนาเข้าก็คุยได้ครับคอมเมนต์เข้ามาได้ จะได้ทำความรู้จักจะได้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์พูดคุย นี่นาหกไร่ ก็ทำนาแต่ละปีเราก็ไม่รู้ว่าบางที ปีนี้ราคาข้าวดีปีต่อไปราคาข้าวอาจจะถูก เราก็กำหนดกฎเกณฑ์มันไม่ได้ครับเพราะว่าเราเป็นชาวนาที่ว่าเราต้องเอาข้าวไปขายให้พ่อค้าคนกลางซึ่งคนที่กำหนดราคาได้คือพ่อค้าคนกลางคือคนที่รับซื้อข้าวกับพวกเราจริงๆอะครับ ครับสิบล้อ
สวย
ซึ่งเขาจะเป็นผู้กำหนดราคาให้เราเลย เขาสวยหรือไม่สวย เขาให้ราคาเท่านี้เราต่อรองเขาได้แค่นี้ก็ต้องเอาแค่นี้ คือขอมากกว่านี้บ่ได้ครับเพราะว่าอย่างว่า ขอเขามากเขาก็ซื้อเราเลย พ่อค้าคนกลางค่อนข้างจะได้เปรียบชาวนาครับในการซื้อข้าว ซึ่งเขาไม่รู้หรอกว่าปีปีหนึ่งเราลงทุนไปกับอะไรมั่ง ไหนจะค่าปุ๋ย ค่าพันธุ์ข้าว ค่ารถปั่น ค่าฉีดยา ในค่าเกี่ยวอีกเบ็ดเสร็จแล้ว ชาวนาแทบไม่เหลืออะไรเลยครับในการทำนาแต่ละครั้งหนึ่ง ก็อยากจะ อยากจะให้มันได้ผลผลิตดีๆแต่ละปีแต่ละปีบางทีเราก็ต้องยอมเสี่ยง ที่จะซื้ออันนู้นซื้ออันนี้มาใส่ปุ๋ยนู่นปุ๋ยต้องต้องใส่ปุ๋ยต้องฉีดฮอร์โมน ซึ่งสมัยนี้มันทำอย่างนั้นมันก็ไม่ค่อยคุ้มแล้วครับเพราะว่า สินค้าทุกอย่างมันมีราคาที่เพิ่มขึ้นอย่างปุ๋ยเนี่ย เพิ่มขึ้นมาเกือบครึ่งหนึ่งเลยครับจากแต่ก่อนลูกละหกเจ็ดร้อยเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นมาเป็นลูกละพันกว่า ก็ ก็ต้องลดจำนวน
พ่อลืมปิดไฟ
ลดลงว่า เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยเยอะไปบางทีกำไรเราไปอยู่กับต้นทุนหมดนะครับ ระวังล้มนะลูก ก็อันนี้ก็อยู่กับลูกชายครับเนี่ย เดินดูเข้ากับลูกชาย สวัสดีครับพี่โต้ โต้สวัสดีดิลูก นี่ <laughs> ระวังล้มนะ ก็พยายามให้เขาออกมาเรียนรู้กับทุ่งนาเยอะๆครับ เพราะว่าเขาจะได้ซึมซับโตขึ้นมา เขาจะได้รู้ว่าอาชีพของเราเป็นชาวนา คือจะได้ช่วยพ่อช่วยแม่ทำนาได้ โตจะช่วยพ่อทำนาไหมโตโตขึ้นเนี่ย ช่วยไหม
อืม
อืม
ถ้าข้าวถ้าข้าวถ้าข้าวไปหมดแล้วอ่ะต้องก็ปั่นนา
เออ โตปั่นนาเป็นด้วยเหรอ
ปั่นเป็น
เออ
พ่อโต้ก็เห็นพ่อปั่นอยู่แล้วไง
เออ
บางทีโต้ก็ปั่นดินได้
เหรอ โตปั่นเก่งแล้วดิ โตต้องช่วยพ่อขับรถอะไรโตไป
มาทีถ้าโต้ขับรถเกี่ยวเป็นเลยโต้ก็ขับเกี่ยวข้าวไง
เออ อ่า โอเคครับ สำหรับไลฟ์สดนี้ก็ต้องขอตัวเข้าบ้านก่อน ก็พบกันใหม่นะครับ
พ่อครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม
พ่อครับ
ถึงไม่มีใครคอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรครับ ขอบ ขอบคุณที่ยังเข้ามารับชมกันครับ
พ่อครับ ปล่อยมัน
ก็สวัสดีนะครับผม
พ่อครับ